จริงๆผมก็อยากให้เรียกพี่อยู่เหมือนกันแหละ ผมจำได้ตอนเป็นเด็กๆเนี่ยคุณพ่อผมตอนนั้นเป็นทหารใช่ไหม อยู่ที่โคราชแล้วจะมีการซ้อมรบกันอยู่ฝึกซ้อมรบกันอยู่ นะก็ตั้งชื่อผมมาคลอดพอดี ก็ตั้งชื่อผมว่าประลองยุทธ ประลองยุทธคือการฝึกซ้อมรบไง แล้วปรากฏว่าไปหาหมอพระหมอพระบอกตัดรองออกไปได้ไหมเหลือแค่ประยุทธ์ก็พอ เพราะว่ายุทธแปลว่าอะไรแปลว่ารบและต่อสู้ จากตั้งชื่อนั้นมาจนถึงวันนี้ผมสู้มาตลอดชีวิตเลยเนี่ย จริงๆตั้งใจจะไปเยี่ยมตำรวจเขา กะว่าไปขอบคุณตำรวจเขาอย่างว่านะไม่ได้เล่นสงกรานต์มาตั้งแต่เด็กนะ เผลอตัวไปนิดนึง กะเดินไปครึ่งซอย ลอดให้หมดซอยสุดซอยเลย หัวเปียกมาหมดเลยตอนขาไปหัวเรียบรอใช่ กามาหัวฟูหัวตั้งใช่ แล้วไม่ได้ยังเมื่อยไม่หายเนี่ย ที่จริงใส่นั่นแหละใส่ไปนะคือให้สิ่งอันเป็นมงคลให้ไปกับเขาผมไม่มีให้ร้ายอะไรกับใครคนรักเราก็มีคนเกลียดแล้วมันก็ต้องมีธรรมดาเนาะ